ตัว ADH เนี่ยมันจะไปส่งผลต่อกระบวนการการดูดกลับน้ำเพราะนั่นคือหน้าที่ของมันลูกจำไว้ ADH หน้าที่คือดูดกลับน้ำ ดูดกลับน้ำ นั่นหมายความว่า หน้าที่มันคือต้องทำให้ความเข้มข้นของปัสสาวะเนี่ยมันเป็นไปตามที่ปริมาณน้ำในร่างกายมันมีอยู่แสดงว่าถ้ามันจะควบคุมนะลูกอะลองดูนะ ถ้าวันนั้นน่ะน้ำในร่างกายเรากินน้ำมากอะเรากินน้ำมาก นึกภาพตามอันนี้คือการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเลยนะ ถ้าเรากินน้ำมากเลือดเราเจือจางน้ำในร่างกายเรามากไปแล้ว ร่างกายเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องดูดน้ำกลับแล้วมั้งเพราะน้ำในร่างกายมากเกินไปแล้ว ตัวเนี้ยมันจะไปยับยั้ง โอเคไหม ยับยั้งนะ การสร้าง ADH มันพอยับยั้งปุ๊บ ADH ก็จะต่ำ โอเคไหมแสดงว่าถ้ากินน้ำมาก ADH จะต่ำ ถูกไหมครับน้ำก็จะไม่ค่อยดูดพอ ADH ต่ำปุ๊บน้ำไม่ดูดปุ๊บปัสสาวะก็เป็นยังไงลูก ปัสสาวะ เจือจาง ได้ปะ ปัสสาวะเจือจางปริมาณมากอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมมติว่าร่างกายเรากินน้ำน้อย กินน้ำน้อย ถ้าเรากินน้ำน้อยเนี่ย น้ำร่างกายเราน้อยอ่ะ เฮ้ยเอาน้ำคืนหน่อยเอาน้ำคืนหน่อย ร่างกายจะบอกว่าอ่ะงั้นเอางี้ไปกระตุ้นหน่อย กระตุ้นทำอะไรกระตุ้นให้มีการสร้าง ADH มากขึ้นนึกออกไหมพอเราสร้าง ADH มากขึ้นเราจะดูดน้ำกลับที่ไตมากขึ้นเอาน้ำคืนร่างกายเอาน้ำคืนร่างกายมันก็จะทำให้ร่างกายเราปัสสาวะวันนั้นเป็นยังไง เข้มข้น